โอ้ยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะโอ้แม่จ๋าได้สีเฮีย อันนี้แม่น้ำจิ้มปลาแดก สิมาจิ้มกับอัน บักม่วงบักม่วงน้ำดอกไม้พุ่นน่ะ จิ้มไว้เนาะพุ่นน่ะใส่ข้าวคั่ว เป็นตาแซ่บบ่จ้ะใส่ข้าวคั่วใส่หอมแดงใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกของพ่อใหญ่อันไม้พี่ลมพรแม่พุ่นน่ะโอ้ยมันเลิศสมันแต่งน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย อืม อืม ส้ม ส้ม ส้มเป็นจังไหน อืม ทั้งส้มทั้งเผ็ด อืม อืม รู้สึกมันแต่งไปหน่อย อืม อืม ส้ม แซ่บ มันกรอบคักนะ กรอบอีหลีเหรอเนี่ยกรอบกระดอกกระแดกอืม อืม อืม อ่าส้ม อ่าขนแขนแต่แตนอัพเลยพี่หน่อย แซ่บกว่าแซ่บกรอบคัก อันนั้นส้ม บักม่วงยังคือกรอบแท้บักม่วงน้ำดอกไม้ก็ยังว่า อืม โอ้ย เลียอื่นเอาไปหน่อย เค็ดแขว คุณน่ะ ไม่ได้เลยจะไม่แต่ง อืม โอ้ย แซ่บ อืม พี่น้อง มันแซ่บ อืม พี่กระจือก็ห้องรัดล่ะแอะแอะแอะ โอ้แซ่บแฮง อากาศร้อนๆกินไม่ได้ไปว่ายน้ำ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่ สามสิบ มื้อนี้วันที่สามสิบเนาะ วันอาจจะได้กินปาร์ตี้กันวันที่หนึ่งเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ด น้องไทยเฮ็ดงาน วันที่สามสิบเอ็ดน้องไทยเฮ็ดงาน วันที่หนึ่งหยุด อืม หมอ มันแซ่บ คำใหญ่ๆนะ มันสิแสงสะท้อนเนี่ย เผ็ดกับเผ็ด แซ่บกับแซ่บมันเลิศสมันแต่งมา อืม เบิ่ง เลิศบ่เลิศเบิ่งเอา